สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู เอ็กซ์ ไอ นักเตะยอดเยี่ยมประจำนัดที่ ยี่สิบเอ็ด มากันที่ผู้รักษาประตูกันก่อนเลยครับ คนที่ติดได้แก่ ศิวรักษ์เทพสูงเนิน จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด มีส่วนสำคัญที่ช่วยเซฟบุรีรัมย์ในเกมพบกับชลบุรีเสมอกันที่ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แดนหลังสามคนได้แก่ สถาพรแดงศรี จากเมืองทองยูไนเต็ด ทำแอสซิสต์ได้ให้กับปรเมศวร์อาจวิไล ทำประตูได้ในเกมชนะขอนแก่น สี่ประตูต่อศูนย์ ต่อมาเซอร์ดีน เอดิเย่ จาก บี จี ถือว่าเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งมากในเกมเจอสุโขทัยถล่มไป เจ็ดหนึ่ง ถึงเขาทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้ แต่เซอร์ดีนแข็งแกร่งมากในเกมรับ ต่อมาโจนาธานเข็มดีจากราชบุรี เล่นเกมรับได้สุดมากๆ แถมยังมีการขึ้นเกมรุกการวางบอลยาวอีกด้วย แดนกลางสี่คน คนแรกมามูดเอดจากทรูแบงค็อกยูไนเต็ด เอดได้กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งแล้วทำหนึ่งแอสซิสต์ให้วิลเลนโมต้ายิงเข้าไปได้ ต่อมากสิเดช เวทยาวงศ์ จากประจวบ ทำไปหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ให้ประจวบชนะโปลิศเทโร สองประตูต่อศูนย์ ชวัฒน์วีรชาติ จาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด ถือว่ามีฟอร์มโดดเด่นมากในการทำหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ในเกมถล่มสุโขทัย เจ็ดประตูต่อหนึ่ง ต่อมาจีโรนฮามัดจากอุทัยธานี เอฟซี ทำถึงสองประตูหนึ่งแอสซิสต์แต่น่าเสียดาย ถึงเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้ดี แต่ไม่สามารถชนะได้ในเกมเสมอกับการท่าเรือ สามประตูต่อสาม แดนหน้า กิตติศักดิ์พุทธจันทร์ จากนครปฐม ทำหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ในเกมชนะตราด สองประตูต่อหนึ่ง ปรเมศวร์อาจวิไล จากเมืองทอง สามารถทำแฮตทริกได้ในเกมชนะขอนแก่น สี่ประตูต่อศูนย์ สุดท้ายอิกซาน ฟานดี้ สามารถกดสองประตูจากลูกโหม่งในเกมชนะสุโขทัย เจ็ดประตูต่อหนึ่ง ส่วนโค้ชที่ได้ไปคือโค้ชของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด เทกุระโมริ หน้าตาของ สิบเอ็ด ตัวจริงก็ประมาณนี้นะครับ แผน สามสี่สาม ผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ